และแล้วผมก็ย้ายค่ายเลยครับมา Shimano แล้ว สวัสดีครับ จริงๆไม่ได้ย้ายค่ายอะไรครับพอดีประกอบรถคันใหม่ก็เลยอยากจะลองชุดขับที่มันแตกต่างบ้าง ใช้แต่ SRAM มาตลอดครับ ไม่ได้ใช้ Shimano มา หลายคันทุกคันจะเป็น SRAM หมดเลย คันแรกคันเดียวที่เป็นคันแรกคันที่2ครับสมัยขี่ cross ก็เป็น Shimano แต่พอเริ่มขี่มากขึ้นจะชอบ feeling ของ SRAM มากกว่า แต่ตอนนั้นเป็นยุค 8 speed ยุค 9 speed ครับ SRAM รู้สึกว่า ชอบมากกว่าครับไม่ได้มีอะไรดีกว่านะครับ แต่พอผ่านมายุคตั้งแต่ 11 speed ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่า Shimano ตอบโจทย์มากขึ้นครับ ก็เลยพอมา 12 speed คันใหม่ อีกทั้งด้วยงบประมาณที่เหมาะสมครับ Shimano ก็มีให้เลือกหลายราคาอย่างเช่น มันก็มีชนกันตรงๆเลยอย่าง SLX ชนกับคือราคาถูกกว่า NX แพงกว่า SX ก็เลยแต่โดยน้ำหนักเนี่ยหนักในสเปคมันเบากว่า NX ก็เลย มา Shimano ดีกว่าอยากลองด้วยแล้วก็ Shimano 12 งาน ดีไซน์อะไรถูกใจขึ้นเยอะสมัยก่อนอย่างยุค 9 speed เนี่ยมันจะแบบ Shimano จะออกแนวหวานๆเรียบๆเงาเงาเหลือบๆ SRAM จะแนวแข็งแข็งเหลี่ยมเหลี่ยมถึกๆ ก็จะชอบแนวแมนๆแข็งๆหน่อยมันไม่อ่อนช้อย แต่พอตอนนี้ Shimano ยุคใหม่เนี่ยสวยขึ้นเยอะครับอย่างเนี้ย DP SLX เนี่ย ดีไซน์โดนเลยเห็นครั้งแรกนี่เออใช้ได้ ระบบคลัตช์อะไรนี่ผมก็ไม่ซีเรียสครับ มีไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ โอเคคงดีกว่า โอ้โห เปิดคลัตช์แล้วแข็งเป๊กเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ก็ตามดีไซน์ก็คงไม่มีอะไรจะพูดถึงมากแต่ว่า Shimano มันก็ น่าใช้เดี๋ยวนี้ยิ่งราคาบ้านเราเนี่ย ถ้าอยากจะไป 12 speed เนี่ย เราสามารถที่จะซื้อ ชิพเตอร์ตีนผี SLX โซ่ SLX แล้วก็เฟืองเราเลือกตามชอบได้เลยนะเพราะว่าเฟือง 10 12 speed ทั้ง Shimano ทั้ง SRAM มันใช้โม่เฉพาะหมดเลย SRAM ก็ใช้โม่ XD Shimano ใช้โม่ Micro Spline เพราะฉะนั้นอย่างเราถ้าอยากหามีเฟืองทางเลือกเยอะมีเฟืองหลายราคาให้เราเลือก ก็สามารถที่จะไปเฟือง ทั่วไป 11 50 11 51 11 52 ได้ที่เป็น 12 speed นะครับ แล้วก็ถามว่า Shimano ทำราคาเฟืองแพงไหม บอกเลยว่าทั้ง SLX 12 speed XT 12 speed เฟืองราคาไม่แพงเลยครับ ราคาแบบคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ตัวงานตัวการผลิตดูดีมากๆครับ แต่ปัญหาเดียวผมคือโม่ไม่มีบางทีมีขายแต่ถ้าเราซื้อเราต้องซื้อโม่อีกประมาณ 2,000 มันเท่ากับงบเราบานขึ้นอีกก็อยากจะอัพในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เฟืองธรรมดาไปก่อน ก็คิดว่าเฟืองเล็กสุดเฟือง 10 คงนานๆใช้ทีคงไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะไม่ได้ขี่ทางราบนะขี่ทางแบบทาง track ทางอะไรซะมากกว่ายกเว้นนานๆทีจะปั่นทางราบเพื่อนแต่นานๆได้ลงที เพราะว่ามันแล้วแต่จังหวะแต่เฟือง 11 นี่นะน้อยน้อยมากที่จะได้ลง ทีนี้มาดูกันต่อ Shimano SLX 12 ดีไซน์ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดไง เท่ดี การแบบดีไซน์อะไรพวกนี้ครับ เท่ดีแล้วมีระบบคลัตช์มี on off อันนี้ off อยู่นะครับ มันก็แข็งแล้วนะ เทียบกับ SRAM นะครับ ยิ่งถ้าเปิด on เนี่ย โอ้โห คือแข็งมากเลย แข็งมากเลยตอนนี้ก็ถ้าใครคิดว่า Shimano ตีนผีนิ่ม มันถูกสำหรับสมัยยุค 9 speed แต่ระบบ Shimano ออกแบบใหม่หมดแล้วตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่ 10 speed 10 speed รุ่น gen ท้ายๆครับ Shimano เปลี่ยนระบบความคิดหมดแล้ว ตีนผีไม่ได้นิ่มย้วยแบบยุคก่อนแล้วครับ ก็ตอนนี้ซื้อตามงบตามที่ชอบได้เลย ไม่จำเป็นต้องยี่ห้ออะไรครับ SRAM ก็ได้ Shimano ก็ได้ นี่ผมก็มีคันหนึ่ง SRAM แล้วฟูซัสนี่ hardtail ก็เป็น Shimano บ้าง จะได้แบบว่าพูดได้เต็มปากว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพราะผมใช้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่มาดูดีกว่าว่ามาช่วงคนเล่นของนี่ไม่ต้องจับชั่ง เพราะว่าหลายคนคงหาข้อมูลอยู่ว่าประมาณไหน เดี๋ยวผมจะคุยฟังเดี๋ยวชั่งเก็บก่อนแล้วครับว่า SLX น้ำหนักเท่าไหร่ ในสเปคเคยทำไปแล้วครับ แต่ว่าอยากชั่งจริงแล้วเดี๋ยวจะมาคุยวิเคราะห์ให้ฟังครับว่าทำไมผมถึงเลือกชุดนี้นะครับ เดี๋ยวขอจดก่อน อันดับแรกชั่งตีนผีก่อนนะครับ หนักเท่าไหร่ จดก่อน 313 กรัมนะครับ อ๋ออีกอย่างนะครับ SLX มันมี 2 gen ก็คือสำหรับใช้กับจานหน้า 2 ใบแล้วก็จานหน้าใบเดียว สังเกตง่ายๆครับ ขายาวแบบเนี้ย SGS ก็คือขายาว ใช้กับจานหน้าแบบใบเดียว แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเส้นมาให้ดูด้วย เขียนว่า 51 จะมีไว้ให้เราเล็งกับตัวแนวเฟืองครับ ก็สังเกตง่าย ผู้เล่ก็จะเยื้องมากกว่า ถ้าใช้สำหรับจานหน้า 2 ใบผู้เล่จะเยื้องน้อยกว่านะครับ เพราะไม่งั้นมันจะลงใบเล็กไม่ได้ เฟืองมันจะเพี้ยน แต่เนี้ยใช้สำหรับจานหน้าใบเดียวก็จะเยื้องผู้เล่เยอะหน่อยก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ต่อด้วยชิพเตอร์ SLX นะครับ ชิพเตอร์ SLX หนักเท่าไหร่ ชั่งเองเลย 134 กรัมนะครับ โซ่แบบไม่ตัด 116 ข้อ M 7001 263 กรัมนะครับ แบบไม่ตัด ถ้าตัดอาจจะเบากว่านี้นิดนึง ทีนี้มาสรุปกันครับว่าทำไมผมถึงเลือกSLX แบบลูกผสมชุดนี้นะครับ อย่างแรกเราไม่ต้องเปลี่ยนโม่นะครับ เราใช้เฟืองธรรมดาได้เลย อย่างที่2 ชิปเตอร์ตีนผีโซ่ SLX ราคาถูกกว่า SRAM NX ครับ และที่สำคัญพอเราใช้เฟืองหลังที่ใช้โม่เดิม โม่ Shimano เดิมเนี่ย เฟืองก็มีหลายราคาให้เราเลือกครับ แต่ผมเลือกเฟืองก็คือเลือกเฟืองกลางๆจะใช้เฟือง Sunrace ในคลิปก่อนๆนะครับ ชั่งให้ดูแล้ว ก็ใช้เฟือง Sunrace ทีนี้มาสรุปกันว่าสิ่งที่ผมได้คืออะไรบ้างครับในการเลือกชุดขับ 12 speed แบบนี้แบบงบจำกัดสำหรับไว้เป็นเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางครับ ผมจับชั่งดูบวกกับข้อมูล NX ที่เคยทำไว้นะครับ ซึ่งมันก็ diff กันไม่มากครับ เอาเป็นว่าตีนผีชิปเตอร์โซ่ 3 อย่างเนี่ย SLX หนัก 709 กรัม 709 นะครับ ส่วน SRAM NX หนักตีนผีชิปเตอร์โซ่เนี่ยหนัก 129 ตรงนี้ SLX ถูกกว่าเบากว่า 20 กรัม แต่ 20 กรัมจับคิดมากมันน้อยมากก็เทียบว่าเท่ากัน แต่จุดที่หนักมากของ NX ก็คือจานหน้ากับเฟืองหลัง ทีนี้จานหน้าเราละไว้ก่อนเรายังไม่ใช้ยังไม่เอามาคิดตอนนี้ครับ เอาเฟืองหลังมาคิดก่อน เฟืองหลังของ NX เนี่ยหนัก 615 กรัม 600 กว่ากรัมถือว่าเยอะมากครับ แต่เราใช้เฟืองหลังทางเลือกเกรดกลางๆที่ในที่นี้ผมใช้เฟืองหลัง Sunrace 1150 นะครับ หนัก 523 เอา 615 กรัมลบ 523 มันก็จะได้ 92 กรัม บวกกับตอนแรกที่เบากว่า 20 กรัม รวมๆแล้วชุดขับ SLX ชิพเตอร์ตีนผีโซ่บวกกับเฟือง Sunrace 11 50 12 สปีดนะครับ เบากว่า SRAM NX แบบ groupset ประมาณ 112 กรัมครับ ตีว่าเบากว่าขีดหนึ่งที่สำคัญเบากว่าขีดหนึ่งในเงินที่จ่ายน้อยกว่าครับ ถูกกว่ากันเป็นพันครับ ลองไล่เซตดูครับ อันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางแต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องยอมรับมันคืออัตราทดจาก 19 ไป 21 เนี่ย ผมว่ามันชิดไปผมไม่ชอบ ผมชอบของ NX มากกว่า รู้สึกพอดีรู้สึกแต่ละเกียร์เวลามันข้ามเกียร์มันดันจังหวะที่พอดีมากกว่า แต่เนี่ยกลายเป็นว่าของตัวนี้เป็น 19 21 24 เนี่ยมันจะช่วง 19 21 มันจะชิดไปนิดนึง แต่โอเครับได้แค่เกียร์เดียว ก็แลกกันถือว่ารวมๆผมโอเคครับ เพราะว่าอัตราทดนี้เราก็คุ้นเคยมานานมันอยู่ในเฟืองชิมาโน่ทั่วไปมานานแล้ว ก็ถือว่าโอเค ประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆกันนะครับ ว่าถ้าเราอยากไป 12 ในงบจำกัด ถ้าเราวางแผนดีๆนะใช้งบไม่ได้เยอะมากครับ ไม่ได้ถึงต้องล้มละลายมาก แต่ว่าต้องทำการบ้านนิดนึง แล้วก็ต้องหาซื้อนิดนึง ในร้านจะในเน็ตหรือในหน้าร้านอะไรก็ได้หมดเขาก็แยกขายหมดครับ ก็สั่งก็ได้เอาชิปเตอร์ แต่ร้านเขารู้กันปกติร้านก็ให้คำแนะนำประมาณนี้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนโม่ก็ชิปเตอร์ตีนผีโซ่แล้วก็เฟืองใช้ของเฟืองทางเลือก ทีนี้ถ้าเราอยากเบากว่านี้มันมีครับ เฟือง ถ้าใช้เฟืองมันจะมีเฟืองน้ำหนักประมาณ 400 กรัมหลายยี่ห้อเลยราคาก็แพงกว่านี้สัก1,000อะไรเงี้ยเท่าว่าเราจ่ายเงินเท่าซื้อ NX Group Set แต่เราเบากว่า 2 ขีด ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับไว้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ